สวัสดีครับ วันนี้เอาแม่พันธุ์หลักนะครับ แม่หลักเลยนะครับ มาแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะพัฒนาพม่าแข้งหน้านะครับนี่ครับ หัวดิ้นแข้งหน้า นี่ครับ ตัวนี้พ่อเป็นพม่าทางเหนือนะครับ ส่วนแม่ จะเป็นหลานเก้าล้านนะครับ หลานเก้าล้านของโกเซมฟาร์มนะครับ <coughs> วันนี้ผมมีมาแบ่งสองตัวนะครับ เป็นคู่เกิดกันทั้งสองเลยนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งแยกลูกนะครับ นี่ครับ การันตีนะครับ การจ่ายลูกนะครับ สองตัวนี้ลูกมีผลงานทั้งสองเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้อีกแม่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ เอ่อเพิ่งจะขึ้นกกนะครับ แล้วผมก็แยกไข่เอาไว้ไปให้มือปืนกกแทนนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็เอาออกมาทำเนื้อทำตัวทำสาวใหม่นะครับ นี่ครับ การันตีการจ่ายลูกเลยนะครับสองตัวนี้เป็นแม่หลักนะครับ เป็นคู่เกิดกันนะครับ พ่อเป็นพม่าทางเหนือส่วนแม่เป็นหลานเก้าล้านของโกเซมฟาร์มนะครับ นี่ครับ ใครชอบนะครับกำลังมองหาพม่าแข้งหน้านะครับ ที่แบบแข้งไวปากไวนะครับ นี่ครับ แนะนำเลยนะครับ สองแม่นี้ครับรอยดีรูปร่างดีนะครับสองกิโลแน่นอนครับสองตัวนี้นะครับ นี่ครับ ให้ลูกออกมาก็ลอยดีนะครับ สูง ตัวนี้เพิ่งขึ้นกกไข่นะครับ แต่ผมแยกไข่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ เลี้ยงลูกนะครับ แต่ผมแยกลูกแล้วครับนี่ครับ เอามาแบ่งกันนะครับเผื่อว่าใครกำลังมองหาพม่าแข้งหน้าอยากเอาไปพัฒนาเอาไปทำสายนะครับ แนะนำเลยครับทั้งสองแม่นี้ครับ แม่ไหนก็ได้ครับ ให้ลูกเก่งทั้งสองแม่นะครับ